ชายหาดของแคลิฟอร์เนีย เป็นที่รู้จักกันด้วยความงดงาม น้ำที่ใสสะอาดไปยันสุดขอบทะเล คลื่นสบายๆที่เหมาะสำหรับนักโต้คลื่น และยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำนานาชนิด หนึ่งในสัตว์พวกนั้นคือสิ่งที่ผมจะตามหาในวันนี้ นานมากแล้วนะครับที่ผมไม่ได้มีโอกาสไปไหนเลย กับงานที่ต้องทำและความรับผิดชอบต่างๆ แต่บังเอิญว่าเมื่อวานได้มีเพื่อนผมคนหนึ่งโทรมาชวนผมไปตกปลา ผมก็เลยตอบรับอย่างไม่ต้องคิด เพราะมันเป็นสิ่งที่ผมอยากจะทำมานานแล้ว
หอมมาเต็มเลย <laughs> เจ๋งเวอร์
เรียกว่า beach bum ครับ ย้ายมาอยู่แถว beach แล้วครับ นอนที่นี่ได้ก็นอนเลยแหละ
พวกเราออกจากบ้านตั้งแต่ตี 5:30 ฟ้ายังมืดอยู่เลย ส่วนตอนนี้พระอาทิตย์ก็ใกล้จะขึ้นแล้ว เดี๋ยวพวกเราจะต้องรีบไป set up ทุกอย่างให้เสร็จก่อนที่ฟ้าจะสว่าง การตกปลาที่อเมริกานะครับ
It's great conditions.
เราจะต้องมี fishing license
Find some good
เขาจะมีพนักงานคอยเดินตรวจแล้วก็ให้
Use the
ticket เรา
เนี่ยปลาม่วง
แล้วเราก็ต้องเอาไปจ่ายค่าปรับทีหลัง ถ้าเราไม่มี license
แป๊บเดียวเอง
Whatever it is, it's small.
Yeah. So just turn that drag up a little bit. The drag mechanism is creates one silence.
I mean, it's gotta be a pretty good sized fish if it's that big.
<laughs> You say that, we tackled
ปลาอะไรอ่ะแป๊บเดียวเองได้
basically.
แล้ว
It's kind of going down.
Yeah.
เฮ้ย
Got the bait.
เออ
Something ate it, but
ใช่ไม่ ได้เออ
it's probably a small leopard, maybe.
Yeah, small leopard.
Yeah.
That's torn the head from the thing. That is not a baby ray.
เออ
Yeah.
That's that.
มีอะไรกินก็ไม่รู้หัวปลาขาด
Small shark.
small shark โอเค ตัวเล็ก หัวปลามันขาดไปเลยอะยูมันเขาตัดมาครึ่งตัวไงปลาไม่ติด เอาใหม่
Okay, you're rigged up.
พี่ดุกเราปลาตัวเมื่อกี้พี่ดุก
Which one?
ตัวที่มันกินมาแล้วอะ
Oh, the messed up one right there.
เอาไม่ใช้แล้วเหรอ
Let me clean it in the water for you first, because then you'll see it properly.
So she's
It's covered in sand at the moment.
asking, we cannot use that one no more. No good.
No, it's done.
So you gotta use fresh bait.
Fresh bait. It's all about the
อ๋อ
Yeah.
smell. The fresh blood.
Yeah.
อ๋อ
Has to be like
but I still smell it though.
มันเละแล้วไง
A little bit, but we have fresh ones. We have
Yeah, for the shark.
enough fresh to use every fresh bait plus.
Need a big one.
We want to use the optimal.
Main thing คือต้องปลาใหญ่ต้องใช้เหยื่อดี
ใช่ วิ่งอีกแล้ว วิ่งอีกแล้วยูรอบสอง
<laughs> Yeah, that's a leopard. There you go. <laughs> There you go. You're winding it, just going.
Big! Oh my god! ตัวใหญ่ เห็นแล้วนี่นี่ นี่ติดมาแล้ว โห เลิศอ่ะ
Hey, G, can you come down here?
ไปไปเจ็บ
ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า ตกตรงโขดหินแบบนี้มันอันตรายมาก
Yeah, that's 55, 57, just like
น้ำมันสามารถ ซัดเราล้มหัวฟาดกับหินได้
ไอปลาตัวเมื่อกี้มันมีอายุประมาณ 15 ปี แล้วที่ท้องของเขาอ่ะเขาก็ท้องอยู่ด้วย
Proper, proper
แล้วเราก็ปล่อยเขากลับคืนไปนะ
big, big, big. The next one will hopefully land on the
คราวนี้ก็ถึงตาปลากินเบ็ดผมบ้างแล้วนะครับ น้ำทะเลมันใสมากเลยนะครับ สามารถเห็นปลาได้จากโดรนเลย ปลาพวกนี้น้ำหนักน่าจะอยู่ราวประมาณ 30 กิโลได้นะครับ ความยาวก็ประมาณ 5 ฟุต อเมริกานี่เขาจะมีกฎ catch and release นะครับ ปลาบางชนิด ปลาบางพันธุ์ ถ้าตกแล้วจะต้องปล่อยกลับ ถ้าความยาวไม่ได้หรือน้ำหนักไม่ได้ก็ต้องปล่อยกลับเหมือนกัน จะมีอยู่แค่ไม่กี่ชนิดที่สามารถเอากลับบ้านได้
Just like basically posts. And now if you let go, a little bit of time.
หลายคนอาจจะคิดว่าการตกปลามันน่าเบื่อ แต่จริงๆแล้วความสนุกมันคือการที่เราได้พบปะกับเพื่อนๆ แฟนของคุณ มันคือการที่เราได้ spend time ใช้เวลาร่วมกัน เราอาจจะทำอะไรมากินกันนิดหน่อยแบบปิกนิก หรือว่าเราจะทำบาร์บีคิวกินกัน นั่งคุยกัน ผิงไฟ ก่อกองไฟ enjoy กับธรรมชาตินะครับ อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นชายหาดก็ได้นะ ไม่ว่าเราจะเป็นแคมปิ้งที่ภูเขา แต่สุดท้ายแล้ว มันคือการที่เราใช้เวลากับคนที่เรารักครับ วันนี้ขอจบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันตอนต่อไป